วันนี้พามาดูนะฮะ Haval H6 ครับติดตั้งฟิล์มไทเทเนียมเซรามิกตัวท็อปภายใต้แบรนด์ WYNNONE นะครับ เป็นฟิล์ม ตัวใหม่ที่กันความร้อนสูงสุดที่เรามีนะฮะเลือกใช้บานหน้านะครับ 60% รอบคันรวมถึงซันรูฟ 80% นะครับนอกมืดอย่างนี้เลยนะฮะในสว่างนะครับนอกมืดในสว่าง ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับรถป้ายแดงๆเพิ่งรับรถ แล้วเข้ามาติดตั้งฟิล์มเลยนะฮะ นี่ฮะเรียบร้อยสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ตัวนี้เป็นปลั๊กอินไฮบริดนะครับ มาดูฮะหลังที่เราติดตั้งแล้วทดสอบด้วยเครื่องวัดนะครับ เราจะเห็นว่าตัวนี้แสงส่องผ่าน 11 นะฮะ ทึบแสงเยอะๆแบบนี้ 80% ฮะ 100 นี่คือป้องกันรังสี UV นะฮะ 99.2 นี่ฮะ ลดความร้อนรวมหรือ IR นะครับหรืออินฟราเรดหรือรังสีความร้อนนะครับ ลดได้ถึง 99 เลยนะครับ มาดูด้านในนะครับนี่ฮะนอกมืดในสว่างฮะ เราจะเห็นว่าบานหน้านี่ 60 ยังใสขนาดนี้เลยนะฮะด้านนอก นะครับ ส่วนประตู 80 นะครับรอบคันก็ 80 ครับ โอเคนะฮะใครสนใจงานติดตั้งฟิล์มไทเทเนียมเซรามิกสำหรับรถไฟฟ้ารวมถึงปลั๊กอินไฮบริดหรือรถยนต์ทั่วไปนะฮะต้องการกันความร้อนสูงๆ Walk in หน้าร้านได้เลยครับ